ลองดูถนนเส้นนี้เลยครับ เป็นหลุมเป็นบ่ออย่างนี้มานานแล้ว ชาวบ้านบางคนขับรถมอเตอร์ไซค์มา ก็ต้องหาที่หลบ ดูเลยครับความเป็นหลุมเป็นบ่อ คือชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนแต่เขาไม่กล้าพูดว่า จะให้ทำยังไง เป็นหลุมเป็นบ่อลึก นับได้ก็ประมาณ ตลอดเส้นทางตรงนี้ น้ำขัง หลุมลึก ผมก็ไม่ทราบว่าหน่วยงานไหน จะช่วยรับผิดชอบตรงนี้ได้ เส้นทางนี้คือเส้นทางตำบลหนองกระโดน ชาวบ้านบอกว่า อยากให้หน่วยงานที่รับผิดชอบทำถนนให้ดีกว่านี้หน่อย